เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2567 เครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดอำนาจเจริญ ได้ประชุมการจัดงานประเพณีแข่งเรือยาวปลอดเหล้าปลอดการพนัน ร่วมกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง เช่น หน่วยงานด้านความมั่นคง ทหารพราน ทหารรักษาพื้นที่ สถานีตำรวจภูธรอำเภอชานุมาน สำนักงานสาธารณสุขอำเภอชานุมาน โดยมีพันจ่าเอกสุวิน ห้องแซง นายอำเภอชานุมานเป็นประธานในการประชุม เพื่อให้ประเพณีงานแข่งเรือยาวอำเภอชานุมาน เป็นงานประเพณีปลอดเหล้าปลอดการพนันอย่างแท้จริง
สำหรับมื้อนี้ประชาคมงดเหล้าจังหวัดอำนาจเจริญลงมาอำเภอชานุมานหรือเทศบาลชานุมานนะครับ มารณรงค์เรื่องงานแข่งเรือยาวปลอดเหล้าปลอดภัยนะครับ ซึ่งมันเป็นประเพณีหรือเป็นวัฒนธรรมของคนชานุมานนะครับ ที่จัดงานแล้วปลอดเหล้ามายาวนานแล้ว ซึ่งเป็นที่รับรู้ของสังคมโดยทั่วไป